สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ DineTOGETHER นะครับอ่ะคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเป็นอาทิตย์กันนะครับผมอ่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้านะครับผมก็ เอ่อ late มาวันหนึ่งนะ แต่ว่าวันวันจันทร์เนี่ยผมยังไม่ได้อ่าทำการเสิร์ฟอาหารอะไรเลยนะครับ นี่ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยเขาก็ยังอยู่ของเขาแบบนี้นะครับผมโอเค มาดูรายรับรายจ่ายกันนะ อ่าเรียกเรียกว่ารายรับดีกว่านะครับ เออวันอาทิตย์ล่าสุดนะครับผมผมได้บันทึกไว้ก็หก ไอ ดี นะครับได้อยู่ที่ สามแสนทิปนะครับผมอ่า ก็ต่างจากเอ่อรอบที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะ เออ แล้วรอบนี้ผมได้อยู่ สามแสนถ้วนนะครับเพราะอะไรทำไมผมได้ สามแสน นะครับผมก็เอ่อสืบเนื่องมาจากว่า ไอ้เจ้า ไอ ดี ที่ห้านะครับผมคือตัว ไอ ดี ที่ห้าเนี่ยผมใช้โมซาเรลล่านะในการเสิร์ฟนะครับแล้วตอนนี้โมซาเรลล่ามันหมดแล้วนะครับผมเออโมซาเรลล่าเนี่ยเขาจะได้ ยี่สิบเอ็ด ทิปต่อหนึ่งจานนะครับผมตอนนี้ผมเสิร์ฟเป็นเบอร์เกอร์แทนนะครับอ่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือเสิร์ฟเบอร์เกอร์แทนนะจนมาถึงอาทิตย์ล่าสุดนี้นะครับอาทิตย์วันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมก็เสิร์ฟเบอร์เกอร์มามันก็เลยได้แค่ สามแสน นะครับเนี่ยเห็นไหมทิปมันหายไปครึ่งหนึ่งนะเพราะว่าเบอร์เกอร์เนี่ยเวลาเสิร์ฟมันคือ สิบเอ็ด นะครับอ่าแต่ว่าโมซาเรลล่าเนี่ยเวลาเสิร์ฟมันได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเออก็ต่างกันไปสิบทิปนะครับอันนี้คือเห็นผลต่างนะครับโอเคมาดูกันนะครับผมว่า สามแสน ทิปนะครับผมจะได้เท่าไหร่เนาะ อ่ามา สามแสน ทิปนะครับผมจะมี ยู เอส ดี อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับอืมก๊อปมาเลยแล้วกันนะ ปึ๊บแล้วก็คูณเข้าไปนะครับผมตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สามสิบสี่ ดอลลาร์ อ่าหนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับผม ตอนนี้ผมก็ หาได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้เนาะเออ แต่ว่าโครงการเรายังไม่จบนะ โครงการเรายังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งซีเรียสไปเออ มันยังไม่จบมันยังไม่จบเรายังหาได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับผมอ่ะ สี่สิบห้า ยู เอส ดี นะครับผมก็จะมี อยู่ จะมีเหรียญอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ไดนะครับผมอ่ะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ โอเคนะโครงการเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับผมมีเฟอร์นิเจอร์ครบนะมีการฟาร์มในการทำวัสดุอาหารแล้วนะครับผมเนี่ยเออสามารถทำวัสดุอาหารได้แล้วนะอ่ะ ไอ ดี ที่สองนะครับผมก็เอ่ มีเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่เคลียร์นะอันนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะต้องซื้ออยู่ทั้งหมดสี่สิบเฟอร์นิเจอร์นะครับสี่สิบชิ้นนะแต่ว่าผมซื้อมาแค่ยี่สิบก่อนนะครับผมแล้วก็มีฟาร์มแล้วนะครับเรียบร้อยนะ อ่า ไอ ดี ที่สามนะครับผมก็มีฟาร์มแล้วเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ยี่สิบชิ้นนะครับผม ไอ ดี ที่สี่นะครับก็มีฟาร์มแล้วเช่นเดียวกันนะหน้าตาจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นอ่าตัวเริ่มต้นทำค็อกเทลนะครับแล้วก็ได้เฟอร์นิเจอร์มายี่สิบชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะ อ่าโอเค ไอ ดี ที่ห้านะครับ ไอ ดี ที่ห้าเนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่มีนะครับผมเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะเออฟาร์มก็ยังไม่มีนะครับผมอ่ะ ไอ ดี ที่หกนะครับก็มีฟาร์มแล้วเช่นเดียวกันนะเออใช้สเต็กในการทำนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ เออ โอเคในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาทิปมาลง ไอ ดี ที่ห้ากันนะครับผมอ่า แล้วผมจะ ใช้เมนูไหนในการเล่น ไอ ดี ที่ห้านะครับอืมนั่นน่ะสิใช้เมนูไหนนะครับผม เออมันมีอยู่แล้วนะครับผมเมนูที่อยู่ในใจผมนะเมนูที่ผมจะใช้ในการทำฟาร์ม ไอ ดี ที่ห้านะครับผมก็คือเคอรี่นั่นเองนะครับเอ่อเคอรี่ตัวนี้นะก็จะเป็นลำดับที่ห้านะครับผมนับจากข้างล่างสุดเนาะซึ่งทิปในการได้นะครับเขาก็จะได้อยู่ยี่สิบนะครับผมเอ่อได้ยี่สิบทิปนะต่อการเสิร์ฟหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะเปิดอันนี้ออกมานี่นะครับผม มา ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่เคอรี่นะ นี่นะครับผม อ่าจะได้ยี่สิบทิปนะครับ เอ่อทำเสร็จครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ทั้งหมดสิบสองจานนะครับผมอ่าถ้าหากว่ารวมกันเลยนะเออก็จะได้อยู่สองร้อยสี่สิบทิปนั่นเองนะต่อการทำหนึ่งครั้งนะครับโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเคครับผมมาตอนนี้ก็โอนทิปจากทุก ไอ ดี แล้วนะครับผมมาใส่ไว้ใน ไอ ดี ที่ห้านะอ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับผมอืม ไอ ดี ที่ห้านะครับเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เขามีทิปอยู่ในเกมนะครับผม เขามีทิปอยู่ในเกมอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ทิปที่อยู่นอกเกมอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผมเดี๋ยว เราจะเอา ทิปที่อยู่ในเว็บนะครับอ่าใส่เข้าไปในเกมนะ เอออ่ะกดสลับกันนิดนึงนะครับผม แล้วก็กดอย่างนี้นะครับ ทานเข้าไปนะ เดี๋ยวเราดูกันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่าเมื่อกี้ก็เป็นการกดสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือยืนยันว่าเราจะทำนะครับผมครั้งที่สองก็จะเป็นการโอนนะ เอาละอ่ามามาดู ไอ ดี ที่ห้ากันนะครับเห็นไหม ไอ ดี ที่ห้าตอนนี้ก็คือขึ้นมาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น แล้วนะครับผมอ่า ก็ส่วนที่เหลือที่ว่าผมหามาได้อยู่ สามแสน เนี่ยคือที่เหลือเนี่ยเราจะต้องติดไว้กับ ไอ ดี ต่างๆนะครับสักหมื่นสองหมื่นนะเออเพื่อที่จะเอาไว้ย่อยเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับผม โอเคเอาละ อ่าต่อมานะครับ เราก็จะมาขยายร้านกันนะเพราะว่าไอ้เจ้าเคอรี่เนี่ยเอ่อเมนูเคอรี่นะครับ คูรี่หรือเคอรี่นี่แหละนะครับผมเขาใช้ฟาร์มในการทำเนี่ยเอ่อ ทั้งหมด สี่ฟาร์มใช่ไหมเออเขาใช้ฟาร์มในการทำอยู่สี่ฟาร์มนะครับผม นี่นะ นี่เห็นไหม เขาใช้สี่นะครับผมก็จะมีอ่ามีผักนะครับผักหนึ่งนะ อ่า spice นะครับผมแล้วก็มี meat นะครับ และสุดท้ายก็คืออ่า อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ แกนใช่ไหมอ่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะนี่นะครับผมเขาใช้สี่วัตถุดิบในการทำนะครับ โอเคเนาะเราก็จะไปขยายกันก่อนนะครับผม ไปครับ ขยายก็แค่เลเวลสิบก็พอนะเออใช้แค่หนึ่งหมื่นทิปก็พอนะครับกดขยายปั๊บ โอเคขยายแล้วจ้า อ่ะ แล้วก็ไปที่ เฟอร์นิเจอร์นะครับผมแล้วก็ shop นะ โอเคเลย อ่าเริ่มแรกก็เป็นผักนะครับ ปึ๊บ ซื้อไว้ ต่อมา ผักผักแล้วก็ spice ใช่ไหมนี่ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยว ขออนุญาต กลับไปดูก่อนนะครับกลัวลืม เออ เดี๋ยวงานเข้า ผัก อ่ะ สไปซ์แล้วก็มีด สไปซ์และเนื้อ โอเค ถูกต้อง สไปซ์ แล้วก็เนื้อ เนื้อหมู อ่ะ เนื้อนะครับ ปาบก็ให้ และก็ อ่า ตัวนี้นะครับผม ใช่ปะ ใช่ปะ เดี๋ยว ยังไม่ ไม่มั่นใจ ขอย้อนกลับไปดูอีกที โอเค ใช่ อัพ โอเคครับผม ก็ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม อ่า ต่อมานะครับ ต่อมาเราก็จะมา ดูกันนะครับผม เกโอเยอะเหลือเกิน เราก็จะมาดูกันนะ อ่า เจ้า ตูรี่นะครับผม อันนี้ผักเนี่ยจะใช้แค่สี่ใช่ไหม เออ ผัก ผักเขาจะใช้แค่สี่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ อ่า หนึ่ง สอง อ่า อ่า อัพไปนะครับ สาม สี่ นี่ แค่นี้พอนะครับผม เออ แค่นี้พอนะ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นสไปซ์นะ สไปซ์เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่เจ็ดนาทีนะครับ ใช้ทั้งหมดหกชิ้น เอ่อ อัพไปหกก่อนนะครับผม เออ อัพให้มันได้หกชิ้นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายกันนะครับ โอเค ก็แค่หนึ่งช่องพอนะครับผม ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะ อ่า มีอะไรอีก ปึ๊บ อ่า แล้วก็เนื้อนะ เนื้อ อันนี้เนื้อ เนื้อจะใช้นานนะครับผม เออ จะใช้ การทำครั้งหนึ่งอ่ะ จะใช้สิบห้านาทีเลยนะครับ ถือว่านานนะเนื้อนะครับผม โอเค ก็ ไอ้เจ้าตัวเนื้อเนี่ย อ่า คิดว่าน่า น่าจะปลดหมดนะ เนื้อนะครับผม เพราะว่ามันนานเนาะ อ่า เดี๋ยว อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา มาอีกเมนูหนึ่งก่อน เอ้ย มาอีกวัตถุดิบหนึ่งก่อนนะครับผม อ่า วัตถุดิบตัวนี้ก็ สองนาทีได้หนึ่งชิ้นใช่ไหม อันนี้ห้า โอเค สองนาทีได้หนึ่งชิ้นก็ อ่า ใช้เท่าไหร่นะ ใช้ห้าใช่ป่ะ เออ ก็ปลดไปแค่ห้าก็พอนะ อันนี้นะครับ ยังไงก็ทันนะครับผม ตัวนี้นะ ยังไงก็ทันนะครับผม โอเค เหลือเจ้าสไปซ์ เออ สไปซ์ สไปซ์เราจะปลด เท่าไหร่ดีอ่ะ เออ ไม่ใช่ตัวเนื้อดิ ตัวมีด มีด มีด เราจะปลดเท่าไหร่ดี อ่า ก็คงต้องปลดหมดนะครับผม เออ ไอตัวมีดเนี่ย ต้องปลดหมดนะ โอเค อ่าปลดไม่ได้แล้วนะครับ ทิปหมด <laughs> ทิปหมดก่อนนะครับผมเออ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นต้องดูด้วยนะเออปึ๊บ นี่นะครับผม เราต้องดูด้วยนะว่าอ่าเจ้าเคอรี่เนี่ยทำหนึ่งเมนูเนี่ยมันใช้คลังในการเก็บวัตถุดิบเนี่ยเท่าไหร่นะครับ บวกสี่บวกหกบวกหก บวกห้านะครับผมเนี่ยใช้ในการเก็บคือยี่สิบเอ็ดใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาอัพคลังกันก่อนนะครับผมเอ่อคลังเก็บวัตถุดิบเนี่ยเรามีแค่ยี่สิบใช่ไหม เออเราก็อัพไปยี่สิบเอ็ดตอนนี้อัพไม่ได้นะครับ อ่าเพราะว่าทิปไม่พอนะ เออทิปไม่พอแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมเออไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้เนี่ยเล่นๆไปแล้วเดี๋ยวมันก็อัพได้นะครับ โอเคนะก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันนะครับผมว่าอาทิตย์นี้ ผมได้เท่าไหร่ยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอาทิตย์หน้านะว่าผมจะได้ทิปเท่าไหร่แล้วนะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ